นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ วัดหนองจอกนะครับ อยู่ อันนี้จะได้ยินเสียงเด็กนิดนึงนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนวัดหนองจอกนะ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไป ทัวร์รอบวัดดูว่าในวัดเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมเข้ามาแล้วผมเห็นวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยว เราไปดูริมน้ำก่อนดีกว่าว่าที่ริมน้ำเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเดินดูรอบวัดกัน วัดมีขนาดไม่ใหญ่มากนะเท่าที่ดูมีขนาดเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูริมน้ำกันนะครับ ที่ริมน้ำเนี่ยผมก็เห็นมีพระสังกัจจายกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มีส่วนศาลเจ้านะ แต่ไม่รู้ว่าศาลเจ้าของอะไรนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่นะครับ จะเป็นศาลเจ้า อ๋อ ไม่ใช่ศาลเจ้านะครับ โอเค เนี่ยครับบรรยากาศก็จะเป็นริมน้ำแบบนี้นะ มีบ้านริมคลองด้วยนะ แถวนี้นะครับก็จะเป็นแถวของอิสลามซะส่วนใหญ่นะ ก็จะใกล้ๆกับ มัสยิดนะ ก็จะมีวัดอยู่ตรงกลางเป็นไข่ดาว อะไรประมาณนี้นะ เพราะเท่าที่ผ่านมานะ ส่วนใหญ่จะเห็นแบบ เป็นเหมือนกับ อิสลามซะเยอะนะครับ แถวหนองจอกเนี่ย แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีวัดที่ปิด แบบมีแบบคนจีนอะไรเงี้ยอยู่ด้วย มีวัดเนี่ยผมไม่ค่อยแปลกใจ แต่มีวัดที่เป็นแบบคนจีนเนี่ย ผมค่อนข้างแปลกใจนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่อยู่ ใกล้อิสลามก็จะเป็นวัดไทยนะครับ <coughs> โอเค นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ เสียงเด็กนักเรียนก็จะดังนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะ ก็ บอกว่าที่นี่วัดหนองจอกนะครับ บ้านนอกกรุงเทพนะครับ เพราะว่าอยู่ชายขอบของกรุงเทพมากนะครับ โบสถ์เสียดายโบสถ์ปิดเนาะ ไม่ได้เข้าไปดูข้างใน อุ้ย ตกใจ นี่ครับตรงใต้โบสถ์นี้เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเดินอ้อมน้องไปกัน เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับว่ามีน้องหมาอยู่ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูใต้โบสถ์นี้กันนะครับ ที่ เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ วิหารหลวงพ่อโสธรนะ ข้างในสวยเลยนะครับ นี่ครับพระประธานก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะ แล้วก็ น่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ 2 องค์ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นแบบ ที่ขายของสังฆทานนะ ก็คือใครจะมาถวายสังฆทานก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะ นี่ครับของถวายสังฆทาน ก็ตรงที่ผมเดินเข้ามาก็จะมี โต๊ะนะครับ น่าจะหลวงพ่ออาจจะมารับสังฆทานตรงนี้นะครับ หลวงพ่อธรรมจักร อ๋อพระของวัดที่นี่จะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ นี่นะ วัตถุมงคลนะครับของวัด หลวงพ่อธรรมจักรเนาะ ว้าว โอเค เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าดีกว่านะครับ ก็มีทั้งเด็ก ประถมนะครับแล้วก็เด็กมัธยมเนาะ นี่ครับชื่อ ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะ วิหารพุทธโสธรจำลองนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ ส่วนตรงข้างล่างก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในลานจอดรถนะ ก็ด้านหลังผมนะ จะเป็นศาลา สวดพระอภิธรรมนะเนี่ยครับ ด้านหลังนะ ข้อเมนต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปฟังสวดพระอภิธรรมนะครับ ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรมากที่วัดนี้นะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึงเวลาเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนเผานะครับ ตอนจบเนาะ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปฟัง ข้างในก่อน <laughs> โอเค ถ้างั้นวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ อันนี้จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพนะฮะ
ขวาซ้ายหันครับ